สวัสดีครับ พบกับพ่อใหญ่มักม่วน มื้อนี้ครับพาพี่น้องมาชม ขบวนแห่ แห่พระรอบหมู่บ้านครับ บ้านตรงต้นตำบลหนองอึ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับนี่ วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับแห่พระอ้อมบ้าน ม้วนๆกันพี่น้อง
ความเป็นไทยยังยืนผสมได้นับพันปี แต่บัดนี้กำลังจะถูกล้อมละลาย ความเป็นไทยในสายชาติแห่งโลกาวินา มีโอกาสที่ล่มสลายก็ได้ เรื่องของรักเป็นเรื่องคนดาวเรื่องของรักเป็นเรื่องคนขาวเกิดเรื่องนี้มีแค่ไทยลาว นิดหน่อย น้อยใจในความเป็นไป รัฐบาลผู้น่าสงสารคนน่าทำงานยังสุขบ่ขาไม่ไหวทำรักทำรักและน้องคนไทยถ้าขายกำไรให้ลูกหลานทั้งมันรัฐบาลผู้น่าสงสาร ของตนเอง ลมทะเลพัดความเศร้ามาเยือนคอยย่ำเตือนว่าทะเลเราไม่เก็บ ใต้ทะเลต้องลงตายหลายชีวิตเพราะคนผิดถูกทำลายในทายพัน ทะเลให้เขาเป็นทะเล
แถวแถวเจ้าสาวแหล่ แหล่มากไปหาแหล่น้อย แหล่บอที่รักแหล่บอ เอาได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บางนา ความรักไม่สดใสอยากแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่าอายากจน คนละบ่ มี ไอจะหาเงินทองไม่ขอแต่งถ้าดอกให้อายพร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอ น้องจงรอนะ ฟัง ว่า รถรถทะเบียนรถทะเบียนรถทะเบียน ช่วยขยับรถหน่อยนะครับ สาวแหล่บางนา ฝากไม่ดีก็สงสารมาดีแค่เห็นน้องฟังประกอบความงามให้สดใส น้องต้องรอวันพา วันวิวาห์
ขออนุญาตประกาศครับผมครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับรถหมายเลขทะเบียนคุณหลายๆครับ
ขออนุญาตให้กับของขวัญในรอบนี้กันละกันจ้า บางท่านผลงานเพลงกันละกันเด้อรักให้น้องแก่นนครกันละกันค่ะ รักให้คุณก็บอกให้ลืมพอไอ้พัดเดียวรักให้คุณก็บอกให้ลืมพอไอ้พัดเดียวเดียวมองกันหาก็สนสนใจไอ้เจ้าเองเขาไม่เคยเห็นคุณคุณของรักของเขาก็คือเพราะแต่คนจะไปคุณก็ไม่ต้องสัญญาเขาแม่โอ้โอ้แม่โอ้แม่ เขาเป็นหลักตา